สวัสดีครับทุกๆคนในวันนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนแบบออร์แกนิกนะครับ จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกแบบอินทรีย์ 100% ปลอดสารเคมีนะครับทุกคนเรามาดู ว่าการปลูกแบบออร์แกนิก เป็นแบบไหนนะครับทุกคน ก็คือต้นทุเรียนต้นนี้ จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะครับ เรามาดูในส่วนของ กิ่งก้านและก็ใบนะครับทุกคน จะสังเกตเห็นเนาะ ใบก็เขียวนะครับ ซึ่งจะปลูกทิ้งไว้แบบธรรมชาติ แต่ว่าในส่วนของใบก็สังเกตเห็นได้ชัดเลย จากการที่ทิ้งไว้แบบธรรมชาติ ปลูกแบบอินทรีย์ก็จะสังเกตเห็น จะมีแมลงมากัดกินใบ และก็เพลี้ยนะครับ ก็คือแมลงหลักๆเลยก็จะเป็นตั๊กแตน ที่มากัดกินใบกิ่งก้านต้นทุเรียน แต่ว่าในส่วนของใบก็เขียวอยู่ แต่ว่ามีจุดนะครับ ก็จะเป็น เพลี้ยนะครับทุกคน ซึ่งเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่า ปลูกแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติ เพลี้ยและก็แมลงก็จะมากัดกินต้นทุเรียน แต่ว่ามีข้อดีนะครับทุกคนในการปลูกแบบธรรมชาติ อย่างต้นนี้เนาะ เรามาดูในส่วนของลำต้น ลำต้นก็สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แข็งแรง แข็งแรงดี แล้วก็สิ่งสำคัญ สำหรับใครที่ปลูกแบบธรรมชาติแบบออร์แกนิกแบบนี้ ก็คือต้นทุเรียนของเรา ทนต่อโรคนะครับทุกคน อย่างต้นนี้ก็จะปลูกไว้ในสวน ซึ่งห่างไกลจากบ้าน ก็ปลูกทิ้งไว้แบบธรรมชาติเลย แต่ว่าต้นก็ยังโตเร็ว และก็ ให้ลูกที่ดกนะครับทุกคนต้นนี้ เรามาดูรอบๆ ซึ่งในส่วนของลำต้นก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของกิ่งก้านใบก็เขียวอยู่ ต้นก็สูง สูงอยู่นะครับ จะเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกธรรมชาติเลย ในตอนนี้นะครับ ฝนก็ ตกลงมาพอดีนะครับทุกคน แล้วเรามาดูอีกหนึ่งต้น ที่ปลูกแบบธรรมชาติแบบออร์แกนิกนะครับ เรามาดูกันเลย นี่ก็เป็นหนึ่งต้นนะครับ ที่ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกแบบอินทรีย์ปลอดสารเคมี นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเลย เรามาดูนะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าในส่วนของใบ ก็จะมีเพลี้ยเป็นจุดเป็นจุด นะครับ แล้วก็ จะมีแมลงมากัดกินใบแบบนี้ ในส่วนของการปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน สังเกตเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ในส่วนของลำต้น ลำต้นก็ถือว่าสมบูรณ์ สิ่งสำคัญ ทนต่อโรคนะครับ ถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์ธรรมชาติ มันจะทนทานต่อโรคอย่างต้นนี้ ใบก็ยังเขียวอยู่แต่ว่า มีเพีย หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้นก็สูงประมาณนี้ นะครับทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบในการปลูกแบบอินทรีย์ นะครับ หรือว่ามี ความรู้อะไรจะมาแบ่งปันเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับทุกคน เรามาดูเนาะ ก็จะมีมดนะครับ อยู่ใบทุเรียน แบบนี้เลย แล้วก็จะปลูกต้นกล้วย ข้างต้นทุเรียน ให้ทุกคนดู ต้นนี้ก็สูงอยู่นะครับ เราจะมาดูรอบๆต้นก็จะไว้หญ้า ปล่อยทิ้งไว้แบบธรรมชาตินะครับ ปลูกต้นนี้ ก็อาศัยเนาะ สำหรับน้ำให้แก่ต้นทุเรียนอาศัยแค่ช่วงฤดูฝนเท่านั้น ก็จะสังเกตเห็นจะมีใบเหลืองอะไร แต่ว่าต้นนี้ก็ทนต่อโรค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเรากลับมาดูต้นเดิม อย่างต้นนี้ใบก็เขียวอยู่ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดี เรามาดู ในส่วนสูงของต้นนะครับ ก็จะสูงนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ที่พาทุกคนมาชมดู แค่ข้างต้นก็จะไว้หญ้าสีเขียวแบบนี้เลย ทิ้งไว้แบบธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับคนในคลิปหน้าสวัสดีครับ